ลูกน้องเห็นต่างกับเราทุกเรื่องปัญหานี้แก้ยังไงดีใจเย็นนะกดติดตามไว้คลิปนี้เดี๋ยวโกเคลียร์ให้ผมเชื่อว่าหัวหน้างานหลายๆคนเคยเจอปัญหาที่เมื่อเรารับลูกน้องเข้ามาแล้วเวลาทำงานลูกน้องจะมีความคิดเห็นแตกต่างกับเราถ้าโชคดีหน่อยก็แค่บางเรื่องแต่ถ้าหนักหน่อยทุกเรื่องอาจจะเห็นต่างกันหมดเลยก็ได้แล้วเราที่เป็นหัวหน้างานเราจัดการยังไงดีวิธีแก้ครับก่อนอื่นต้องไปดูก่อนว่าสิ่งที่มันเห็นแตกต่างกันเนี่ยมันเป็นความแตกต่างแบบสร้างสรรค์หรือเปล่าเวลาทำงานเนี่ยบางทีความเห็นแตกต่างกันเนี่ยมันอาจจะต่อยอดทำให้งานดีขึ้นก็ได้แต่ถ้าลูกน้องมีสไตล์ที่หัวชนฝาไม่ว่าอะไรก็แตกต่างไว้ก่อนอะไรก็ไม่เห็นด้วยไปก่อนอันนั้นเรียกว่า mindset หรือทัศนคติของลูกน้องเองที่มันไม่ดีอันนี้ควรจะต้องปรับเมื่อเราเป็นหัวหน้าแล้วครับทักษะหนึ่งที่เราจะต้องมีคือการคิดวิเคราะห์แล้วก็วางตัวเป็นกลางเพื่อให้งานมันเดินหน้าต่อไปได้เมื่อเราเจอลูกน้องแบบนี้เราจะต้องคิดวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ลูกน้องเห็นต่างเนี่ยมันเกิดจากความแตกต่างเพราะการสร้างสรรค์หรือแตกต่างจากทัศนคติเชิงลบของพนักงานเองถ้าเป็นการแตกต่างแบบสร้างสรรค์ก็นำมาปรับใช้เอาความคิดของลูกน้องมาปรับใช้เพราะบางทีมันจะมีมุมมองหรือวิธีการบางอย่างที่เรามองไม่เห็นก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ลูกน้องคิดลบอะครับเป็นพวก negative มาก่อนแนะนำว่าพาไปปรับทัศนคติเช่นพาไปฝึกอบรมพาไปพัฒนาพาไปเรียนรู้บางอย่างหรือเรียกไปกินข้าวด้วยเพื่อพูดคุยแล้วก็ปรับทัศนคติจูนกันใหม่แต่ถ้าทำกระบวนการเหล่านี้ไปแล้วไม่ได้ไม่รอดแนะนำว่าเลิกจ้างเลยครับเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวแล้วงานจะเดินหน้าต่อไปได้ก็วิธีการมีคร่าวๆประมาณนี้แต่ถ้าใครมีวิธีการที่มันดีกว่านี้หรือเจ๋งกว่านี้แนะนำกันมาได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ใจเย็นนะเดี๋ยวโกเคลียร์ให้